สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เห้งเจียหรือเทพเจ้าเห้งเจีย ก็คือตัวละครตัวหนึ่งในไซอิ๋ว นวนิยายที่โด่งดังของจีน เห้งเจียมีผู้คนนับถือบูชา ยกให้เป็นเทพในนามฉีเทียนต้าเซิง ส่วนไทยเรามักจะเรียกกันติดปากว่าอากงเห้งเจีย จุดเริ่มต้นของเห้งเจียก่อนจะถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าเห้งเจีย ได้มีการสืบค้นมาว่า มาจากจีนทางใต้ที่มีการนับถือลิงตั้งแต่อดีตกาล โดยเฉพาะในแถบกวางตุ้งและฮกเกี้ยน เพราะชาวจีนทางใต้เชื่อกันว่าลิงมีจิตวิญญาณคล้ายมนุษย์ ถึงขั้นมีเรื่องเล่าว่า หากลิงชรามีอายุ 100 ปี จะกลายเป็นลิงวิเศษ หากมีอายุ 1,000 ปี จะกลายมาเป็นมนุษย์ ทำให้ชาวจีนทางใต้บางส่วนบูชาลิง และเรียกลิงว่าซือฟู่ ที่แปลว่าอาจารย์ค่ะ ส่วนลิงขาวบางท้องถิ่นจะยกให้เป็นเทพอารักษ์ในหมู่บ้านเลยทีเดียว เมื่อมีเรื่องไซอิ๋วเกิดขึ้นมา ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมการบูชาลิงเข้ากับเห้งเจีย และเริ่มเผยแพร่ไปทั่วจีน และประเทศอื่นๆในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เกิดเป็นเรื่องเล่า ความเชื่อ และวัฒนธรรมแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับจุดเริ่มต้นความศรัทธาต่อเทพเจ้าเห้งเจียในประเทศไทยเรานั้น เกิดจากชาวจีนที่อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งในไทย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวฮกเกี้ยน กวางตุ้ง และก็แต้จิ๋ว ชนกลุ่มนี้นับถือเห้งเจียกันอย่างแพร่หลาย มีการสร้างศาลเทพเจ้าเห้งเจียจำนวนมาก กลุ่มคนที่นับถือในไทยมีการหยิบยกเอาสถานที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวไซอิ๋วมาผนวกเข้ากับสถานที่บางแห่งในไทยด้วย เช่นพระอุโบสถชื่อลุ่ยอิมยี่ วัดเหลยอินซื่อ เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรี มีเรื่องราวเล่าว่าสถานที่แห่งนี้เปรียบดังพุทธชมพูทวีป หรือว่าจุดหมายที่เห้งเจียและคณะเดินทางไปอาราธนาพระไตรปิฎกนั่นเอง เทพเห้งเจียมีชื่อเรียกหลากหลายแตกต่างกันดังนี้นะคะ ชื่อแรกก็คือมุยเกาอ๋อง เป็นชื่อที่ได้มาระหว่างการเป็นราชาผู้ปกครองถ้ำสุยเหลียนต้ง มุยเกาอ๋องหมายถึงพญาวานรโสภา และชื่อซุนหงอคง เป็นชื่อที่พระอาจารย์คนแรกตั้งให้ ก่อนจะถูกพระโพธิสัตว์กวนอิมตั้งชื่อให้ว่าเห้งเจียในภายหลัง คำว่าซุนหงอคงหมายถึงผู้ที่มีจิตใจเห็นแจ้ง และชื่อฉีเทียนต้าเซิงเป็นชื่อที่เง็กเซียนฮ่องเต้ตั้งให้หลังจากท่านพ่ายแพ้ต่อเห้งเจีย ฉีเทียนต้าเซิงหมายถึงมหาเทพ และไต่เสี่ยฮุกโจ้วเป็นชื่อที่ได้รับมาหลังจากบรรลุมรรคผลแล้ว ไต่เสี่ยฮุกโจ้วหมายถึงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน ชื่อทั้งหมดของเทพเห้งเจียล้วนเป็นชื่อที่เกิดขึ้นแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา เพียงแค่ชื่อที่ถูกจดจำในฐานะเทพเจ้าเห้งเจียก็คือ ชีเทียนต้าเซิงหรือไต่เสี่ยฮุกโจ้วซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เห้งเจียได้รับการสรรเสริญมากที่สุด ความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาเทพเจ้าเห้งเจีย เกิดจากเห้งเจียนั้นมีไหวพริบเป็นเลิศ สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทุกเรื่อง ดังนั้นการบูชาเห้งเจียจึงมีความเชื่อกันว่า ผู้บูชาจะมีสติปัญญาเป็นเลิศ มีไหวพริบที่ดี มีความกล้าหาญ สามารถแก้ปัญหาหรือว่าหาหนทางเพื่อแก้ไขได้เสมอ จึงเป็นที่นิยมอย่างมากโดยเฉพาะกับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เพราะว่าช่วยส่งเสริมด้านการแก้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง ส่วนวิธีบูชาเทพเห้งเจียนั้น เวลาถวายของบูชาต่างๆ ไม่ต้องเปิดภาชนะใดๆ ไม่ต้องเปิดขวดใส่หลอด หรือจัดวางอุปกรณ์การรับประทานใดๆไว้กับเครื่องบูชา ให้จัดวางเครื่องบูชายกถวาย แล้วก็ลาของไหว้บางส่วนกลับไปทานด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นของมงคลจากอากงมอบให้แก่ลูกหลาน การไหว้บูชา ห้ามบนบานกับท่านเด็ดขาด เพียงแค่ตั้งศรัทธาให้แน่วแน่ เพื่อขอพรท่าน ให้ท่านเมตตาเท่านั้น เทคนิคการขอพรยอดนิยมที่ลูกหลานมักนิยมทำกันก็คือ ถวายคำปฏิญาณเพื่อทำบุญถวายแก่อากงด้วยการกินเจค่ะ ส่วนเครื่องบูชาอื่นๆนะคะ นิยมบูชาด้วยอาหารเจ ผลไม้ เช่นลูกท้อสด กล้วย หรือว่าแอปเปิ้ล ส้มสี่ผล น้ำชาจีน หรือว่าถวายชาชงสำเร็จรูปแบบขวดแทนก็ได้ จะถวายเป็นเหล้าบ๊วย ถั่วลิสง หรือขนมชิ่วท้อ หรือบัวลอยก็ได้ค่ะ การบูชาท่านให้เน้นการทำความดีถวายท่านในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการกตัญญูต่อครอบครัว ส่วนการจุดธูปไหว้อากงเห้งเจียนั้น ให้ใช้ธูป 28 ดอก โดยจะไหว้ทั้งหมด 5 จุดค่ะ ไหว้ฟ้าดิน 3 ดอก ไหว้พระรวม 3 ดอก ไหว้เจ้ารวม 15 ดอก ไหว้แปะกงแปะม่า 3 ดอก และไหว้สิงโต 4 ดอก ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการไหว้เทพเจ้าเห้งเจียนะคะ ศาลเทพเจ้าเห้งเจียบางแห่งอาจจะมีการไหว้ที่แตกต่างกันออกไป ก็ทำตามสถานที่อีกครั้งว่าการไหว้อากงเห้งเจียแต่ละที่นั้นใช้ธูปกี่ดอก ตามสถานที่กำหนดเลยค่ะ สำหรับคาถาบูชาเห้งเจียนะคะ คาถาบูชาเทพเจ้าเห้งเจียให้ท่องนะโม3จบก่อน แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมไต่เสี่ยฮุกโจ้ว โจชือ อรหังเมตตา นะชาลิติ ลิติชนะ นะโมพุทธายะ จากนั้นก็อธิษฐานในใจเพื่อขอพร ฝากตัวเป็นลูกหลานท่าน โดยบอกอากงเห้งเจียว่าวันนี้วันดี ขอตั้งจิตอธิษฐานณศาลเจ้าพ่อเห้งเจียแห่งนี้ โดยตัวข้าพเจ้ามีนามว่า เอ่ยชื่อและนามสกุลตัวเอง พร้อมวันเดือนปีเกิดและที่อยู่ปัจจุบัน ขอฝากตัวเป็นลูกหลานอากงเห้งเจีย อากงซุนหงอคง อากงไต่เสี่ยฮุกโจ้ และอากงทุกพระองค์ ขอเมตตาบารมีของอากงเห้งเจียได้โปรดปกปักรักษา คุ้มครองข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ไปไหนก็ขอให้อากงช่วยระแวดระวังภัยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้ง 8 ทิศ ขอให้อากงนำทาง นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตข้าพเจ้า หากทำธุรกิจการค้าหรือการงานใดก็ตาม ขอให้ประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง มีโชคลาภ ตลอดปี ตลอดไป โดยข้าพเจ้าขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะประพฤติตนอยู่ในความดี มีศีลธรรม ส่งต่อสิ่งดีๆ ต่อคนรอบข้าง และสังคมตลอดไป ใครสนใจไปไหว้ฝากตัวเป็นลูกหลานอากง แอดมี 10 ศาลเห้งเจียมาแนะนำให้ด้วยนะคะ สถานที่ที่ 1 ก็คือศาลเจ้าพ่อเห้งเจีย วัดสามจีนเยาวราช เป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 ภายหลังเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ แห่งที่ 2 ก็คือศาลเจ้าพ่อเห้งเจียพระบาทน้อย สวนผัก 19 ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการแก้ชงนะคะ 3 ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียเทียนเต๋าพงไลตัว ซอยเพชรบุรี 36 เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาขนาดใหญ่ค่ะ มี 2 ชั้น และ 4 ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุดโจ้ เจ้าพ่อเห้งเจีย เพชรเกษม 48 แยก 2 เป็นอีกสถานที่ที่เก่าแก่อายุกว่า 130 ปีค่ะ 5 ศาลเจ้าพ่อเห้งเจีย ไต่เสี่ยฮุกโจ้ เจดีย์หักราชบุรี 6 ศาลเจ้าพ่อเห้งเจีย ไต่เสี่ยฮุกโจ้ สมุทรสาคร 7 ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนครปฐม มีชื่อเรียกเต็มๆว่า ศาลเจ้าฉีเทียนฮุกป๋อ ตัวไต่เสี่ยฮุกโจ้ และ 8 ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เกาะสีชังชลบุรีค่ะ 9 ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ เซียนไซทงจื้อ พนัสนิคม ชลบุรี 10 ศาลเจ้าพ่อไต่เสี่ยฮุกโจ้ รังสิตคลอง 1 ค่ะ สำหรับคาถาบูชาอากงเห้งเจียแต่ละที่อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่คาถาบูชาเทพเจ้าเห้งเจียที่แอดแนะนำในคลิปนั้น ถือเป็นคาถามาตรฐานที่สามารถใช้ได้กับทุกศาลเห้งเจียค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ